นี่เป็นกลยุทธ์ของการขายอย่างหนึ่งนะคะ ที่ว่าเราจะต้องมีการให้นะคะ มีการให้ตัดสินใจตรงนั้นไปเลยนะคะ ว่าเราจะ ขายราคาเท่าไหร่ เท่านี้ได้ไหมเท่านั้นได้ไหมเราจะไม่ให้ของเราเสีย โดยเอามาทิ้งนะคะ ด้วยการแลกใจคนเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่นิตาจะมาเล่า เรื่องของตัวเองสำหรับการขายให้ เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ว่าแม่นิตาแต่ก่อนเนี่ยแม่นิตาเนี่ย ปลูกถั่วฝักยาวนะคะปลูกถั่วฝักยาวเข้าไว้ เยอะมากเลยออกเก็บทีหนึ่ง400-500 กิโล นะคะ400-500 กิโล ก็ไม่รู้จะไปขายที่ไหน เพราะว่าเคยจะปลูกขายโล2โลเนี่ยเนาะ ก็ขายแถวแถวบ้านก็ขายได้แล้วแต่ทีเนี้ยโอ้โห500 โล ไม่รู้จะไปขายที่ไหนนะคะแม่นิตาปลูกที่สระปลาที่ด้านข้างล่างแต่ก่อนเนี้ย นึกได้อย่างเดียวว่าก็คือเก็บแล้วเนี่ยวันนี้ต้องทำยังไงดีนะต้องเอาไปให้แม่ค้า ที่ตลาดไปส่งไปขายส่งให้แม่ค้าที่ขาย ที่เขารับซื้อผักที่เขารับซื้อเยอะๆอะค่ะ ที่เขาซื้อเยอะๆแล้วก็เอาไปส่งที่ตลาดใหญ่ๆอะ เขาจะซื้อเยอะอันนั้นเขาจะซื้อไม่อั้นเลยเนาะก็เก็บไปเลยไปแล้ว500 โล ก็ ใส่สลีพ่วงมอไซค์ไปเลยนะคะไปพอไปถึงเขาก็บอกว่าโอ้ ถั่วนี้ให้ราคา2 บาทเพราะแม่นิตาก็หูให้อีกหน่อยได้ไหมคะโอ้2 บาทเนี่ยค่าเก็บก็บาทหนึ่งแล้วมันก็ไม่ได้อะไรแล้วไม่เหลืออะไรเลย2 บาทอ่ะให้สัก5-6 บาทได้ไหม ก็ยังดีอุตส่าห์มาแล้วเนาะเขาก็บอกไม่ได้ราคาถ้าไม่ขายก็เอากลับไป แม่นิตาก็เลยต้องขายนะขายไป2 บาท กลับมาก็มัน นึกนะคะว่าเราจะทำยังไงดีนะเราถึงจะขายถั่วเราเนี่ย เพราะว่าถั่วมันออกทุกวันนะคะถ้าเราไม่เก็บเนี่ยเราก็มันก็แบบเป็นถั่วบวมทิ้งไปเลยเนาะ แม่นิตาก็แพ็คเลยค่ะแพ็ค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 เอาไปที่ตลาดสุโขทัย ไปตี 4เลยค่ะ ไปตี 3:30นะไปถึงนู่นตี 4ตี 4ถั่วยังไม่มาเลยนะคะ ถั่วของคนอื่นไม่มาเลยเรามีเราเจ้าเดียวที่ไปตลาดเช้านะคะ ทีนี้ก็ ขายเลยตั้งราคาเลย25 25ขายไปได้ประมาณ200 โลเลยนะคะโหดีใจ ดีใจนะคะ200 โล25พอประมาณสักตี 5ถึง6 โมงนี่ถั่วไม่รู้มาจากสารทิศไหนมากันเต็มไปหมดเลย มากันเต็มไปหมดเลยทีนี้ก็เอ๊ะทำไงดีแม่ตาก็ขาย10 บาท ขาย10 บาทพอ7 โมงสายแล้วถั่วยิ่งมากันใหญ่เลยเต็มตลาดไปหมดเลยเอ๊ะเราต้องขนถั่วกลับบ้านไหมเนี่ย แม่นิตาจะไม่เอาถั่วกลับบ้านเพราะเอามาเนี่ยมันต้อง เอามาทิ้งนะแม่นิตาก็เลยขาย5 บาทกิโลละ5 บาท ใครซื้อ10โลเนี่ย ลดให้อีกนะคะ10โล10โล50เนี่ยแม่นิตาก็คิดแค่30บาท คนแก่มาก็แจกฟรีนะ แจกฟรี ยายหยิบเลยหยิบเอาไปกินเลยค่ะไม่ต้องจ่ายตังค์นะ เพราะแม่นิตาคิดว่าแม่นิตาเนี่ยได้กำไรแล้วนะคะโล25บาทได้แล้วได้กำไรแล้วโลละ2บาทเรายังไปขายได้เลยเนาะ ทำไมเราได้โล25บาทแล้วดีใจอ่ะได้กำไรแล้วต่อไปอ่ะ แจกได้แล้วอ่ะ นี่นะคะ คือเราได้ใจคนแล้วนะคะก็คือคุณยายหรือว่าคนที่เขาซื้อของถูกจากเราเนี่ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาซื้อใหม่นะมาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเขาจะมาซื้อใหม่ซื้ออีก นี่เป็นกลยุทธ์ของการขายอย่างหนึ่งนะคะที่ว่าเราจะต้องมีการให้นะคะ มีการให้ตัดสินใจตรงนั้นไปเลยนะคะว่าเราจะ ขายราคาเท่าไหร่ เราเท่านี้ได้ไหมเท่านั้นได้ไหมเราจะไม่ให้ของเราเสีย โดยเอามาทิ้งนะคะด้วยการแลกใจคนเลยค่ะแลกใจเรากับแลกใจลูกค้าไปเลยนะคะ เราอาจจะไม่ได้กำไรเยอะบางครั้งนะคะเราอาจจะไม่ได้กำไร เยอะได้กำไรน้อยนะคะแต่เราก็ได้เนาะเราก็ให้เราได้เนาะ ถึงยังไงให้เราไม่ขาดทุนให้เราคิดไว้อย่างนั้นนะคะ เราขายของนะคะเพราะว่าต่อไปเนี่ย เราก็จะมีโอกาสมีลูกค้าเนี่ยประจำเนี่ยเข้ามาหาเราเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นค้าขายอะไรหรือว่าเอามาปรับใช้กับชีวิตในการทำ YouTube ก็เหมือนกันนะคะ ในการทำ YouTube ก็เหมือนกันค่ะบางวันก็มียอดเยอะบางวันก็มียอดวิวน้อยนะคะเราก็ต้องคิดว่าบางวันเราไม่มียอดวิวเลยเราก็ยังต้องทำนะคะ บางวันที่ยอดวิวไม่ขึ้นเลยยอดซับไม่ขึ้นเลยเราก็ต้องทำนะคะ วันนี้มียอดวิวขึ้นแล้ว1วิวมียอดซับ ขึ้นแล้ว1ซับเนี่ยเราก็ต้องภูมิใจดีใจนะคะแล้วสิ่งที่ ต่อไปเนี่ย จะหลั่งไหลเข้ามาหาเราเองนะคะวันนี้ก็แม่นิตาว่าให้เคล็ดลับเรื่องกลยุทธ์ของการขายนะคะ ว่าเราขายของเนี่ย เราไม่ต้องยืนราคาพื้นราคาเดียวไปเลยนะคะเราสามารถที่จะจัดการกับราคาขายของเราเนี่ยได้ทุกขณะได้ทุกเวลาให้เหมาะสมนะคะ ให้เหมาะสมกับกาลเวลาที่เราขายเลยนะคะ เวลาไหนเหมาะที่จะขาย ได้กำไรเยอะเวลาไหนที่จะขายเท่าทุนและเวลาไหนที่เราจะแจกเพื่อแลกใจคนนะคะวันนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะแล้วช่วยกดติดตามแม่นิตานะคะเพื่อที่จะมารับสิ่งดีๆกันสาระดีๆนะคะ ช่องนี้มีสาระนะคะช่วยติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะวันนี้ก็ขอสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ